คุณขึ้นนอกช้าก่อน
จัดส่งนะคะกำลังแพ็คส่งค่ะขายดีมากขายดีมาก ส่งหลายลังเลยนะคะกาโน่ของเรานี่ก็อีกหนึ่งลังนะจ๊ะ ขายดีมากขายดีมากอันนี้อีกลังหนึ่งจ้า นี่อีกหนึ่งลังกาแฟทีนวันแล้วนี่อีกหนึ่งลังกาโน่ช็อกโกแลตบำรุงสมองนะจ๊ะ ขายดิบขายดีสั่งกันเป็นลังเลยจ้า แล้วมีกาแฟดำคลาสสิกอีกหนึ่งลังนะจ๊ะ กาแฟดำคลาสสิกลดไขมันส่วนเกินในร่างกายลดการอยากอาหารลดน้ำหนักนะคะ ขายดี เตรียมส่งเลยนะจ๊ะลูกค้ารอรับได้เลยจ้า ศูนย์เห็ดหลินจือแดงแสงจันทร์ขายดีขายดีขายดีทุกวันค่ะแต่ไม่ค่อยได้เซลฟี่ไม่ค่อยได้แชร์นะคะ ขายดีขายดีจ้า นะคะ เยอะแยะมากมาย สั่งมาส่งไปจัดไปเลยนะจ๊ะ โอเคนะคะ สวัสดีจ้า เดี๋ยวส่งให้ลูกค้านะคะ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า